สิ่งที่คุณคุ้นเคยอาจเป็นอันตราย ขนมปังจิ้มนมเมนูแสนธรรมดาที่หลายคนรับประทานมาตั้งแต่เด็ก แต่ใครจะคิดว่ามันอาจเป็นต้นเหตุของโรคร้ายแรงถึงชีวิตล่าสุดชายหนุ่มวัย 20 ปี จากไต้หวันต้องเผชิญกับปัญหาไตวายเฉียบพลัน และต้องฟอกไตตลอดชีวิต เพราะการทานเมนูนี้ติดต่อกันนานหลายเดือน แต่ทำไมขนมปังจิ้มนมอีกทีทำไมถึงทำร้ายไตของเราได้ และสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับเราไหม มาพูดคุยกันเลยว่าทำไมขนมปังจิ้มนมอาจเป็นอันตรายและวิธีการป้องกันอย่างไร นายตัง ชื่อสมมติ นักศึกษาชาวไต้หวันวัย 20 ปี มีนิสัยชอบทานขนมปังมาตั้งแต่เด็กในช่วงที่ต้องเรียนและทำงานพิเศษ พร้อมกันเขาเลือกขนมปังจิ้มนมเป็นอาหารหลักทั้งเช้ากลางวันและเย็นเพราะสะดวกและอร่อย แต่หลังจากทานเมนูนี้ติดต่อกันนานหลายเดือนเขาเริ่มสังเกตอาการผิดปกติเช่นน้ำหนักลด แต่หน้าท้องโตขึ้นอ่อนเพลียหายใจลำบากและง่วงนอนตลอดเวลาแต่เขาคิดว่าเป็นผลจากการพักผ่อนน้อย แต่จริงๆแล้วร่างกายของเขากำลังส่งสัญญาณเตือนว่ามีบางอย่างผิดปกติ จนกระทั่งวันหนึ่งระหว่างทานขนมปังจิ้มนมที่ร้านสะดวกซื้อเขาเกิดอาการอาเจียนอย่างรุนแรงปัสสาวะติดขัดและปวดแสบจึงรีบไปโรงพยาบาลแพทย์ตรวจพบว่าเขามีภาวะไตวายเฉียบพลันระดับน้ำตาลในเลือดสูงผิดปกติเสี่ยงเกิดภาวะเลือดเป็นกรดจากเบาหวานรุนแรง Diabetic Ketoacidosis จึงต้องรีบฟอกไตทันทีและจำเป็นต้องฟอกไตต่อเนื่องตลอดชีวิตดร.สวีชงเยเว่นักโภชนาการผู้เชี่ยวชาญจากไต้หวันอธิบายว่าการทานขนมปังจิ้มนมทุกวันโดยไม่มีอาหารอื่นเสริมทำให้ร่างกายได้รับโซเดียมฟอสเฟตและน้ำตาลในปริมาณสูงอย่างต่อเนื่องเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงและคงอยู่นานจะทำลายหลอดเลือดเล็กๆในไตเพิ่มระดับกรดยูริกในเลือดส่งผลให้ไตทำงานหนักขึ้นและอาจนำไปสู่ภาวะไตวายเฉียบพลันโดยเฉพาะในผู้ที่มีความเสี่ยงเดิม นอกจากนี้การทานขนมปังจิ้มนมเป็นอาหารหลักครบ 3 มื้อยังทำให้ร่างกายขาดสารอาหารสำคัญขาดใยอาหารและโปรตีนเสี่ยงภาวะภูมิคุ้มกันต่ำทำให้โรคภัยแทรกซ้อนได้ง่ายยิ่งขึ้นนอกจากนี้ขนมปังที่ผ่านการปิ้งจนไม่ยังอาจก่อให้เกิดสารพิษที่เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งแป้งขัดขาวในขนมปังยังให้พลังงานแต่แทบไม่มีสารอาหาร ส่งผลเสียหากบริโภคต่อเนื่องดร.สวีแนะนำว่าขนมปังควรทานเป็นของว่างหรือมื้อกลางวันเท่านั้นและควรจับคู่กับอาหารที่มีใยอาหารและโปรตีนสูงลดน้ำตาลเพื่อรักษาสมดุลสารอาหารและป้องกันโรคในระยะยาวท้ายที่สุดต้องเน้นย้ำว่าการเลือกทานอาหารให้เหมาะสมตั้งแต่อายุยังน้อยเป็นกุญแจสำคัญในการดูแลไตและสุขภาพโดยรวมให้แข็งแรงยาวนานแต่คุณคิดยังไงบ้าง คุณเคยทานอาหารแบบนี้มาบ้างหรือเปล่ามาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ